ดิฉันเป็นคนหนึ่งนะคะที่ให้ความสำคัญในเรื่องของอาหารการกินนะคะตอนที่ฉันจะเลือกอาหารมารับประทานนั้นนะคะไม่ได้นึกถึงแต่ความอร่อยอย่างเดียว จะต้องนึกว่า กินแล้วเนี่ยร่างกายจะได้ประโยชน์อะไรบ้างจากอาหารนะคะดิฉันจะต้องดูว่า อาหารที่ฉันเลือกนั้นนะคะมันมีส่วนผสมอะไรบ้าง อย่างตัวนี้นะคะก็ยังมีข้าวกล้อง มีธัญพืช และธัญพืชเหล่านี้ให้คุณค่าทางโภชนาการอะไรบ้างนอกจากให้เส้นใยแล้วนะต้องมีโปรตีน
ข้าวกล้องแคลอยากให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีโทร 02 266 6901-6 ซึ่งได้รับการรับรองผลการวิจัยจากคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยพะเยา และคณะวิจัยจากโรงพยาบาลดอกคำใต้จังหวัดพะเยาดังนี้ ลดคอเลสเตอรอลได้ถึง 94.4% ลดระดับไขมันไตรกลีเซอไรด์ 77.8% ลดระดับน้ำตาลกลูโคส ลดระดับน้ำตาลสะสม ลดไขมันชนิด LDL ช่วยระบบขับถ่ายป้องกันมะเร็งลำไส้ใหญ่ ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ